สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อผมว่าทั้งน่าสนใจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องของโรงเรียนกีฬาแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ที่หลายคนอาจจะเอ่อเรียกว่าโรงเรียนวัด แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือ โรงเรียนนี้สามารถปั้นนักกีฬาไปถึงระดับทีมชาติไทยได้สำเร็จเลยนะครับ ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ก็จะเป็นข้อความสั้นๆนะครับ สะท้อนมุมมอง ความรู้สึกต่างๆ ความท้าทายแล้วก็เอ่อความภูมิใจของคนที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนกีฬาเทศบาลสองวัดสว่างคงคาที่กาฬสินธุ์ครับ สังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เราจะมาลองคุยกันดูนะครับว่าโรงเรียนนี้เขาเจอกับอะไรมาบ้าง แล้วพวกเขาก้าวข้ามความท้าทายต่างๆ มาได้ยังไง อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จนี้กันแน่
ค่ะ เป็นเรื่องที่ น่าสนใจน่าติดตามมากเลยนะคะ เพราะมันสะท้อนอะไรที่ เอ่อลึกกว่าแค่เรื่องในสนามกีฬา แต่มันเป็นเรื่องของพลังชุมชน ความมุ่งมั่น แล้วก็เหมือนการท้าทายกรอบคิดเดิมๆอะค่ะ ที่สังคมอาจจะมองสถาบันที่เอ่อไม่ได้อยู่ในกระแสหลัก หรืออาจจะดูเหมือนมีทรัพยากรจำกัด ซึ่งก็น่าจะมีแง่มุมให้เราได้ขบคิดกันเยอะพอสมควรเลยค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกเลยที่เอ่อโดดเด่นขึ้นมาจากข้อมูลที่เรามี ก็คือเรื่องภาพจำหรืออาจจะเรียกว่าเป็นคำสบประมาทคำปรามาสที่โรงเรียนนี้ต้องเจอ มีข้อความหนึ่งสะท้อนเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากเลยครับ เขาเขียนว่า ถึงจะจบแค่โรงเรียนวัดน้อยๆ ท่อกำปั้น ผู้คนเยอะหยันว่าเป็นแค่โรงเรียนวัดขาดอนาคต บางคนจนว่าน้องเข้าโรงเรียนผิด โหฟังแล้วก็รู้สึกได้เลยนะครับ ถึงแรงกดดัน คือมันคือการถูกมองข้าม ถูกประเมินค่าต่ำไปเลย เพียงเพราะคำว่าโรงเรียนวัดเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ การถูกตีตราแบบนี้มันเหมือนสร้างเอ่อต้นทุนติดลบตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่งเลยก็ว่าได้นะคะ คือภาพจำของโรงเรียนวัดในบริบทนี้อาจจะถูกโยงไปเรื่องการขาดแคลน
ครับ ขาดแคลน
ทั้งงบประมาณอุปกรณ์หรือแม้กระทั่งองค์ความรู้ที่อาจจะดูไม่ทันสมัยเท่าโรงเรียนใหญ่
เทียบกับโรงเรียนกีฬาใหญ่ ๆ หรือโรงเรียนดัง ๆ ในเมืองอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกำแพงที่มองไม่เห็นน่ะนะคะ แต่มันส่งผลต่อกำลังใจทั้งนักกีฬาเอง ครูผู้ปกครอง คือพวกเขาต้องแบกรับความคาดหวังที่มันต่ำกว่าเกณฑ์ แล้วก็ต้องพยายามมากกว่าปกติ เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ได้
แต่ดูเหมือนว่ากำแพงที่ว่าเนี่ยเอ่อพวกเขาไม่ได้แค่พยายามปีนข้ามนะฮะ แต่เหมือนกับว่าทลายมาลงมาได้สำเร็จจริง ๆ มีข้อความที่แสดงความภูมิใจแบบตรงไปตรงมาเลยครับ บอกว่าใช่ครับผิด ไม่มีอะไรถูกใจใครได้ทุกคนครับ แต่เราภูมิใจครับ แค่โรงเรียนวัดแต่เล่นทีมชาติไทยทีมนี้ เราภาคภูมิใจแล้วล่ะครับ ชัดเจนมากครับ
โหคำพูดนี้ทรงพลังมากนะคะ
และความภูมิใจนี้ก็ไม่ได้เลยลอยนะครับ คือมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมชัดเจนเลย เขามีการพูดถึงชื่อไอซ์ณัฐวรรณ ผ่าไทยสงฆ์ตำนานหน้าใหม่ไทยกาฬสินธุ์คุมวัดสว่างคงคา ซึ่งก็เป็นนักกีฬาที่มาจากโรงเรียนนี้โดยตรงเลย
การมีนักกีฬาอย่างคุณไอซ์ณัฐวรรณนะคะ ก้าวไปถึงระดับทีมชาติได้เนี่ย อันนี้มันเหมือนเป็นหมัดน็อกใส่ภาพจำเดิมๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่
มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จของตัวนักกีฬาคนเดียวนะคะ แต่มันคือบทพิสูจน์ที่เอ่อทรงพลังมากๆ ว่าศักยภาพเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสถาบันใหญ่ ๆ หรือในเมืองหลวงเท่านั้น ที่น่าสนใจคือความสำเร็จนี้มันเหมือนเปลี่ยนสถานะของโรงเรียนไปเลยนะคะ
เปลี่ยนเป็นไงครับ
จากที่เคยอาจจะถูกมองข้าม กลายเป็นแหล่งผลิตตำนานหน้าใหม่อย่างที่เขาว่า
อ๋อ ครับ
มันสร้างความภูมิใจให้ทั้งโรงเรียน ให้ชุมชนคุ้มวัดสว่างคงคา และที่สำคัญเลยคือมันจุดประกายความหวังให้เด็กรุ่นหลังๆ ได้เห็นว่าเอ้ยความฝันมันเป็นไปได้นะ ไม่ว่าเราจะมาจากจุดไหนก็ตาม
พลังของตัวอย่างความสำเร็จที่มันจับต้องได้นี่มันยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ อืม พอเราเห็นว่าพวกเขาทลายกำแพงความคิดตรงนั้นได้แล้วเนี่ย ก็อยากรู้ต่อว่าแล้วปัจจัยอะไรล่ะ ที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ ซึ่งข้อมูลก็ชี้ไปที่เรื่องนโยบายของโรงเรียนเองด้วยเหมือนกัน มีการประกาศจากทางโรงเรียนนะครับ บอกว่ายินดีต้อนรับนักกีฬาทั่วประเทศครับบ่เน้นแย่งนักกีฬาที่มีสังกัดแล้วนะครับ สมัครใจไร้ปัญหา อันนี้แสดงถึงวิสัยทัศน์ที่เปิดกว้างมากเลยนะครับ ไม่จำกัดแค่เด็กในพื้นที่ แล้วก็ยังเคารพกติกาด้วย คือไม่ไปดึงตัวนักกีฬาจากที่อื่นที่มีสังกัดอยู่แล้ว
ค่ะ อันนี้น่าชื่นชมนะคะ เรื่องมารยาท เรื่องการเคารพสังกัดเดิม
ใช่ครับ แต่จุดที่ผมคิดว่าอ่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลย คือประโยคนี้ครับ รับเจ้าวัดได้ฟรีทุกรายการ เช่นเดียวกันกับโรงเรียนทั่วประเทศคำว่าฟรีทุกรายการเนี่ย ผมว่ามันน่าจะส่งผลกระทบมหาศาลเลยนะครับสำหรับโรงเรียนลักษณะนี้
ว่าฟรีทุกรายการในบริบทของโรงเรียนที่เอ่ออาจจะถูกมองว่าขาดแคลนทรัพยากรเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แค่นโยบายส่งเสริมการศึกษาธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือเหมือนเป็นกลยุทธ์ที่แยบยลมากในการพลิกจุดอ่อน ให้กลายเป็นจุดแข็งเลยก็ว่าได้
พลิกยังไงครับ ช่วยขยายความนิดหนึ่งได้ไหมครับ
คือแทนที่จะพยายามไปแข่งขันด้านทรัพยากร ซึ่งอาจจะสู้โรงเรียนใหญ่ ๆ ไม่ได้ใช่ไหมคะเขากลับใช้ความฟรีนั่นแหละค่ะ
ครับ
เป็นจุดขายหลักเลย เพื่อดึงดูดเด็กที่มีพรสวรรค์แต่ว่าอาจจะขาดโอกาสจากทั่วประเทศ
อ๋อ
มันเหมือนการประกาศว่าที่นี่อาจจะไม่ได้มีทุกอย่างหรูหรานะ แต่เรามีโอกาสที่เท่าเทียมให้คุณ
เข้าใจแล้วครับ
มันก็เลยเป็นการแก้โจทย์ข้อจำกัดด้านทรัพยากร ด้วยการสร้างความน่าดึงดูดในอีกมิติหนึ่งไปเลยค่ะ
อ๋อ คือเปลี่ยนเกมไปเลยจากเดิมที่จะแข่งเรื่องความพร้อม สิ่งอำนวยความสะดวก ก็มาแข่งกันเรื่องการให้โอกาสแทน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วการที่เขาเน้นว่าสมัครใจไร้ปัญหาเนี่ย มันก็ช่วยสร้างบรรยากาศที่เอ่อนักกีฬาผู้ปกครองรู้สึกสบายใจ ไม่กดดัน
ครับ
มันทำให้โรงเรียนกลายเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่ง ที่เปิดรับทุกคนที่มีใจรักกีฬาจริง ๆ เป็นการสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงการพัฒนากีฬาที่น่าชื่นชมมาก ๆ เลยค่ะ
พอเห็นภาพนโยบายที่มันเปิดกว้าง แล้วก็เข้าถึงง่ายแบบนี้แล้วเนี่ย ก็เริ่มมองเห็นเส้นทางความสำเร็จชัดขึ้นนะครับ แต่แน่นอนว่านโยบายอย่างเดียวก็คงไม่พอ มันต้องมีพลังขับเคลื่อนอื่น ๆ ด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าพลังชุมชน แล้วก็การสนับสนุนรอบด้านเนี่ยจะเป็นอีกหัวใจสำคัญเลย มีข้อความที่กล่าวขอบคุณแบบเอ่อครอบคลุมมากๆครับ บอกว่าขอบคุณโค้ชผู้ปกครอง ผู้อยู่เบื้องหลังนักกีฬาทุกๆ คน มันบ่งบอกชัดเจนเลยว่า นี่คืองานของทีมเวิร์กไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ มันคือความร่วมมือกันจริง
ซึ้งมาก ๆ เลย เป็นข้อความจากผู้ปกครองท่านหนึ่งชื่อแม่กุ้ง เขียนถึงพ่อครู ซึ่งก็น่าจะเป็นบุคคลที่เอ่อเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจ อาจจะเป็นครูหรือโค้ชที่นั่นนะครับ ข้อความนั้นบอกว่าแม่สัมผัสถึงความรักและความหวังดีที่ครูมอบให้เด็กๆ ขอบคุณจากใจค่ะ จับมือเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ โหคำพูดนี้มันอบอุ่นแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ
ข้อความนี้จับใจมากเลยค่ะ มันเผยให้เห็นแก่นสำคัญของความสำเร็จที่ยั่งยืนเลยนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการฝึกซ้อม หรือแท็กติกในสนาม แต่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ความไว้วางใจในระบบนิเวศทั้งหมดเลย
ระบบนิเวศหมายถึงยังไงครับ
ก็คือสภาพแวดล้อมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องอะค่ะ ทั้งครู โค้ช นักกีฬา ผู้ปกครอง ชุมชน สิ่งที่น่าสนใจคือคำว่าพ่อครู แล้วก็การที่แม่กุ้งสัมผัสได้ถึงความรักและความหวังดีเนี่ย มันบอกเราว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่โค้ชกับนักกีฬาตามหน้าที่นะคะ
ครับ
แต่มันมีความผูกพันที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอ่อปลอดภัย อบอุ่น แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของเด็กๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นรากฐานสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้เด็กกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะทุ่มเท
แสดงว่าความสำเร็จนี้มันถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากหลายส่วนประกอบกันเลยนะครับ ทั้งครูโค้ชที่ทุ่มเทมากๆ ที่เรียกว่าพ่อครู ผู้ปกครองที่เชื่อมั่น และก็พร้อมสนับสนุนอย่างแม่กุ้ง แล้วก็แน่นอนรวมถึงตัวนักกีฬาเอง และก็คนอื่นๆ ในชุมชนด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือภาพของ Ecosystem ที่สมบูรณ์แบบเลย ที่ทุกส่วนทำงานเกื้อหนุนกัน
ครับ
ความเชี่ยวชาญ ความเสียสละของพ่อครูก็ได้รับการตอบสนองด้วยความไว้วางใจ แล้วก็การมีส่วนร่วมจากแม่กุ้ง แล้วก็ผู้ปกครองท่านอื่น ๆกำลังใจจากชุมชนก็เป็นอีกแรงเสริมที่สำคัญนะคะ ประโยคที่ว่าจับมือเดินไปข้างหน้าด้วยกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำพูดสวย ๆ นะคะ
ครับผม
แต่มันคือกลไกจริง ๆ ที่ทำให้โรงเรียนที่อาจจะเริ่มต้นด้วยข้อจำกัด สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดาขึ้นมาได้ มันคือพลังของการทำงานเป็นทีมอย่างแท้จริงเลยค่ะ
พอเรานำชิ้นส่วนต่างๆ มาปะติดปะต่อกันนะครับ เรื่องราวของโรงเรียนกีฬาเทศบาลสองวัดสว่างคงคาเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องเออความบังเอิญหรือว่าฟลุก หรือเป็นความสามารถของนักกีฬาแค่คนใดคนหนึ่ง แต่มันคือผลลัพธ์ของการต่อสู้กับภาพจำเดิมๆ การพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงาน การวางนโยบายที่เปิดโอกาสอย่างชาญฉลาด และที่สำคัญมากๆก็คือ พลังแห่งความร่วมมือร่วมใจของทุกคนที่เกี่ยวข้องจริง ๆ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับว่า จุดเริ่มต้นอาจจะไม่สำคัญเท่ากับวิสัยทัศน์ ความมุ่งมั่น และก็พลังของทีม ที่พร้อมจะจับมือเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตาม
ใช่เลยค่ะ แล้วเรื่องราวนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดต่อนะคะ ว่าในสังคมเราเนี่ยยังมีโรงเรียนวัดในเชิงเปรียบเทียบอีกกี่แห่งกันนะ
หมายถึงกลุ่มคนหรือชุมชนเล็กๆ ที่อาจจะมีศักยภาพซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ กลุ่มคนชุมชน หรือสถาบันเล็ก ๆ ที่อาจจะมีศักยภาพซ่อนเร้นอยู่ แต่กลับถูกมองข้ามไป ถูกจำกัดด้วยภาพลักษณ์หรือว่าขาดโอกาสในการแสดงความสามารถ ความสำเร็จของวัดสว่างคงคาเนี่ยมันเลยกระตุ้นให้เราต้องกลับมาทบทวนนะคะว่า เราในฐานะสังคมจะสามารถสร้างกลไก หรือว่าปรับเปลี่ยนมุมมองของเรายังไง เพื่อที่จะมองเห็นแล้วก็ช่วยกันปลดล็อกศักยภาพที่มันซ่อนอยู่เหล่านั้น ให้พวกเขามีพื้นที่ที่จะเติบโต แล้วก็เปล่งประกายในแบบของตัวเองได้บ้าง นี่อาจจะเป็นโจทย์ที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องกีฬานะคะ แต่เป็นเรื่องของการสร้างสังคมที่เปิดกว้าง แล้วก็ให้โอกาสอย่างแท้จริงค่ะ